ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำการเปลี่ยนพวงมาลัยแบบนะครับเจ้ารถมิตซูบิชิ lancer คันนี้นะครับ <coughs> จากแต่ก่อนเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นแบบอย่างนี้ซิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ งัดขึ้นมา เราก็งัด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  งัดออกไป ได้เหรอ เอาอุปกรณ์งัด อ้าว ถบขึ้นมาได้ไขครับ ขันออกมาขัน งัดออกมาให้หมด ขันออกมาให้หมดนะครับมาครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ก็จะได้เป็นชั้นแรกก่อน ปั๊บถอดปลั๊กแตกมา ต่อไปนะครับถอดแกน นี่แกนพวงมาลัย เราจะไปหาลูกบล็อกมา ไขออก นี่นะครับเราก็ใช้เครื่องมือนิดหน่อย กล่องเครื่องมือของเรานะ ครับเอาลูกบล็อกออกมาขัน เป็นประมาณนี้นะครับ เบอร์17ต่อออกมานิดนึงครับ ต่อออกมาไขออกนะครับ ไขออก นะดึงพวงมาลัยออกมานะครับ จำไม่ได้แล้วอยู่ไหนนะนี่มีรูนะครับรู ใส่อย่างนี้ ถ้า เราไม่ตั้งพอให้ตรงมันจะหน้าเราจะเอียงๆต้องเล็งกะจำไม่ดีนะครับจุดเรามาร์กจุดไว้ก่อน นะครับ ก็ดึงออกมา ใช่ปั๊บ นำคอพวงมาลัยนะครับคอพวงมาลัยออกมา ซื้อพวงมาลัยแล้วก็ต้องซื้อคอมาด้วยนะครับ นี่คอพวงมาลัยนะครับ อันนี้เป็นคอเตี้ย ตั้งดีมอง เล็งให้ดีครับมันจะเป็นช่องมัน ลงช่องนี้ นี่นะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วน็อตไขกลับเข้าไป แบบร้อยนะครับ พวงมาลัย นะครับจะเป็นอย่างนี้ ครับหลังจากที่ผมดัดแปลงนะครับดัดแปลงคอมาให้ได้เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากเมื่อกี้ใส่แล้วแต่ไม่ติด นะครับ ก็เลยเอาแผ่นของอันเก่านะครับถอดมาแล้ว ติดกาวใส่เข้าไปใหม่นะครับ ตอนนี้แต่ดังแล้ว ก็ใส่ขันล็อกคอนะครับผม ดึง เนี่ยทีนี้รั่นเชียร์ ลั่นเชียร์ละ ติดมันเก่าๆไว้ก่อน ต่อเสร็จแล้วนะครับต่อสายเก่า ซึ่งบางทีตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าตรงไม่ตรงนะครับต้องรออีกทีหนึ่ง เริ่มกลับไปประกอบเหมือนเดิมเข้าไปนะครับ นะฮะ ลองติดตั้งแตร เข้าไปครับ โอเคดังแล้ว ชาวบ้านคงด่าไว้ละ <laughs> เพราะว่าอะไรนักหนาคันนี้รีบแต่จังเลย ใส่แต่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป ปุ๊บ นี่นะฮะ ขั้นตอนก็อยู่ที่ตรงนี้อีกนิดนึง อุปกรณ์ในการไข จะมี หกเหลี่ยมตัว L ให้มานะครับ เล็งผิดมันเล็งให้ตรง เอ้ย นี่ก็ไล่น็อตไปเลยนะครับ ไล่น็อตไปเรื่อยๆใส่น็อตก่อน ตอนนี้ก็ไขหลวมๆไปก่อนนะครับก็ได้ขยับได้ ใส่เข้าไป เดี๋ยวไขเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเสร็จสุดท้าย ไป นี่เราก็ไขย้ำอีกทีนึงให้เขาแน่นนะครับ